สวัสดีค่ะ สบายดี FC น้องคำแพง channel ค่ะ น้องคำแพง สวัสดีจ้า FC ก่อนลูก
สวัสดีจ้า
คำแพงอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่สวน
อยู่ที่สวนฉัตร อำเภออะไรคะ
อำเภอสว่างแดนดิน
ค่ะ ฝาก FC มาเที่ยวด้วยเด้อนะ สนุกไหม ไปเดินเข้าไปเลย
แม่หนูมา
โอเคตาม
ไม่อยากถ่ายคลิปคนอื่นจะมองเขา
ไม่มีใครมองหรอก มองก็จะเป็นอะไร อยากถ่ายคลิปคนอื่นจะมองนะคะ คาเฟ่แก้วขวัญคาเฟ่ที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ เฮ้ย นี่ทางค่ะ ปิดทำไมอ่ะซื้อตั๋วก่อนคำแพง ซื้อตั๋วไปดูสวนฉัตรก่อนเจ้าบาทจ้า70 บาทสองคนนะคะ70 บาทสองแม่ลูก สามสี่ อ่ะ นี่ค่ะ อ๋ออันนั้นเอามาใหม่บ่นะเคยเทศใหม่บ่ค่ะ
จ้า
อ๋อ อันนั้นก็มาใหม่เนี่ยบ่ได้มาหลายเดือนแล้วกะ เพิ่นก็ปรับปรุงใหม่เนาะ โอ้ผักเม็ก
เฮ้ยไม่รู้เจอนี้
เจออันไหน โอ้มะละกอไปเดินไปตามทางเลย
มันไม่เคยอยู่ตรงนั้น
คลิปนี้แม่เพ่นจะพา FC ทางช่องไปตามเอาแนวทาง ชุดล่างเม็ดเดียวของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์พี่ชายอาจารย์ตีแปดริ้วนะคะเนาะ แล้วก็ มีเลขชุดบนชุดล่างของพ่อเกรียงโค้งสุดท้ายด้วย แล้วก็
ไม่หนูไม่ไปได้ไหมอ่ะ
ไปไหน ไม่ไปก็ไปนู่นเลย โอ้ตัวอะไรนั่นคำแพงดูชิ มันคอยาวมากเลยไปเร็วๆเดินเร็วๆค่ะ
ไม่หนูอยากให้อาหารเต่าก่อนนะ
อาหารเต่าก็เดินไปข้างหน้าเลย เต่ามันอยู่ข้างหน้าค่ะ นี่ค่ะ เพิ่นพัฒนาหลายขึ้นแล้วเนาะ เมื่อก่อนมีแค่เป็นร้านอาหารธรรมดา คาเฟ่ธรรมดา
ไม่จับหนู
เดี๋ยวนี้ปรับมีสัตว์ ทุกชนิดเลยเนาะ
เออ
ทั้งงูสิงโต
ลูกกระเต่า
น่ะ ตัวอูฐอูฐอูฐตัวอีหยังก็ตัวอีหยังตัวอูฐบอกคำแพง ก็ม
ไม่อยากไป
ี ไม่อยากไปบ่ บ่ไปเบิ่งงูบ่ ค่ะน่ะสิงโตอยู่ในนั้นน่ะคำแพง สิงโตอยู่ในนั้น ไม่ไปบ่ให้ดูตัวอะไรนี่ เออ ไม่ไปก็ไม่เอา นี่นี่คำแพง นี่ไง ตัวเล็กเต่าเล็กนะ <laughs> อันที่เรามาครั้งนั้นเนี่ยมันคลอดใหม่นะคำแพง อันนี้แหละ โอ้โห เยอะมากเลย เต่า ไป
แม่ไปดูเต่าอันใหญ่
ก็นกกระจอกเทศคำแพง โอ้ลูกมันก็คลอดแล้ว <laughs> มันไม่ทำอะไรเราหรอก นั่น มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว นั่นน่ะอ๋ออันนั้นลูกมันได้นะคลอดใหม่ได้น่ะพูน โอ้ มันตัวใหญ่จริงๆใช่ไหมคำแพง เดินก่อนแม่เลย มันไม่เป็นอะไรหรอก ไม่ทำอะไรเราหรอก
ไม่อยากลงไปดู
อะไรคะ
อยากดูไอติมอ่ะ
เดี๋ยวดูไอติมไม่ต้องดูหรอก
อยากกินอ่ะ
กินทำไมกลับบัตรออกมาก่อนค่อยซื้อ ดูปลาดูน้องให้อาหารปลาดิ
แม่ให้
มีเป็ดด้วย
อาหาร
เป็ดทำไมมีขนอยู่ทั้งหัวน่ะคำแพง เนาะเด็กน้อย โอ้ดูเต่าตัวนั้นคำแพงมันเดินย่องย่อง คำแพงเดินตัวเต่าเดิน
แม่หนูอยากให้อาหารเต่า
นะ อาหารเต่าเอาอันนี้แลกเอาตัวไหมลูก
เต่าแลกได้ครับผม
อ่ะ นี่ไงอาหารเอาบัตรนี้มาแลกให้อาหารเต่า
หนึ่งใบหนึ่งใบอะไรดีครับ
หนึ่งใบเอาอะไรดีลูก
แก้วไหมครับแก้วในถุงละ
ค่ะค่ะ
หนูไม่เอา
เป็นตัวนี้เป็นกวางครับผม
ไปดูนกไหม
ให้กวางเนาะคำแพงเนาะ
กวางแพะ
เอออันนี้ก็ได้ค่ะกวางให้กวาง
หนูไม่เอา
ไปให้อาหารเต่า
ไม่ให้อาหารนก
ไม่ใช่อาหารนกนี่นะอาหารกวางไปจับนี้ถือผักบุ้งไปให้เต่า
ไอ้หนู
มาทางนี้เต่าอยู่ทางนี้นู่นเห็นไหมหนูมันเดินย่องย่องอยู่ตรงนั้นน่ะ เต่าใหญ่ นี่ก็มี
ไปดูไหมลูกมีเต่าด้วยไปดูเต่านี่แหลกอาหารเนี่ย
นี่ไงลูก
แม่หนูไม่อยากเข้าตอนนั้นนะ
ไม่เข้าหรอกนกแก้วนั่นบอก หนูไม่ชอบนกแก้วบอก
หนูไม่ชอบ เคยไปแล้วหนูเคยเข้าแล้ว
บอหนูเคยเข้าแล้วนกแก้วนะไม่เข้านี่นะมาเอาอาหารให้เต่าแล้วมันเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ตรงนี้นะ ดูมันเดินต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมอยู่ตรงนี้นะให้มันแล้ว จะให้เต่าแล้ว เร็วๆกลัวมันทำไมไม่ต้องกลัว
แม่มาจับมือหนูหน่อย
จับทำไมก็ยื้อให้มันได้แม่ถือนี่แม่ถืออาหารกวางอยู่ แต่มันมาหาหนูแล้วเอามันมาหากันแล้วจุ๊บ มันจุ๊บกันนะเอามันจุ๊บกัน <laughs> เต่ามันเดินมาจุ๊บกันโอ้ตัวผู้กับตัวเมียหรือเปล่าเนี่ย เอาโยนให้มันเลยลูกโยนไปเลย
เอาทำไมมันไม่
โอ้ยมันเดินมาจุ๊บกัน เดินมันรักกัน เห็นไหมนั่นเดินมาจุ๊บกันด้วย เอาเหยียบสะบาน
ทำไมมันไม่กินนะแม่
มันอิ่มอยู่มั้ง มันจะรักกันไงลูก <laughs> มาดูเต่ารักกัน ตัวใหญ่มากเต่าอะไรเนี่ยเขาเรียกเต่าอะไรเนี่ยคำแพง
แม่ไปให้อาหาร
นี่ไง มาให้อาหารกวางกับแม่ดีกว่า เดี๋ยวกลับมาค่อยนั้นมันลูก มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ เจ้ากวางน้อย โอ้ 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 อันนี้กำลังออกเขา โอ้ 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 ลูก มาทางนี้ต่อทีนี้ มาดูกวางอะไรนะ กวาง อันนี้กวางเอียง
กวางเล็กคลอดลูก
กวางเล็กคลอดลูกบ่ นี่ไงลูก โอ้ เขามันไหม เขากวาง ยาวๆ เอาลูก เอาแย่งกัน เอาลูก เอาแม่ทองทางนี้ จะกินทางนี้ดีกว่า กินทาง นี่ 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 กิน อ่ะ มันกินบ่ได้บ่ คาเขาบ่ โอ้ คาเขาอีหลี แม่บ่ฮู้ โอ้ มันมีเหล็กอีกกล่องหนึ่งอยู่นั่น บ่เห็น โอ้ แม่ก็ได้
ไอ้บิวกวางไม่ ไม่รู้
หลงคิดว่ามันมีอันหัวนั่น บ่เห็นเหล็กตัวนี้เลยเทสนั่นให้ อาหาร
ตรงนี้
โอเค อันนี้มีไก่ฟ้า ไก่หยังเนาะ ไก่ฟ้านกยูง ไก่ต๊อก มีครบเลยอยู่ในนี้
ฟ้ามันจับดู
มาค่ะ FC แม่เพ็ญจะให้ FC ทางช่องมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ ชุดล่างอย่างเดียวของอาจารย์เล็ก พี่ชายของอาจารย์ตี๋แปดริ้ว ฟันธงมาให้เม็ดเดียวล่างนะคะ เนาะ แล้วก็โค้งสุดท้ายชุดบนชุดล่างของพ่อเกรียงด้วยนะคะ อ่ะ เฮาก็มาเบิ่งของอาจารย์ตี๋แปดริ้วก่อนนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะคะ นี่ค่ะ ก็ตัวเลขแนวทางของอาจารย์ตี๋แปดริ้วชุดล่างนะคะ ล่างสี่ตัวนี้มาหนึ่งตัวก็มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 เนาะ อาจารย์ตี๋เน้นที่ให้ 5 กับ 6 นะคะ เนาะ ชุดล่าง 5 กับ 6 ค่ะ เพิ่นเน้นให้ค่ะ แต่ว่าเลขอยู่ในสี่ตัวนี้จะมาหนึ่งตัวล่างนะคะ มาได้ทั้งหลักหน่วยและหลักสิบนะคะ เพิ่นว่าเนาะ นี่ค่ะ ส่วน เดี๋ยวแม่เพ็ญให้อันนั้นก่อนเนาะ นี่ค่ะ ของอาจารย์ตี๋แปดริ้วล่างให้วิ่ง 0 เม็ดเดียวนะคะ ให้มา 05 กับ 06 นะคะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเลขชุดเพิ่นจับคู่ให้เนาะ เพิ่นเน้นที่ 05 รอง 06 นะคะ อันนี้เป็นชุดล่างของอาจารย์ตีแปดริ้วเนาะ เน้นตัวจับคู่เน้นที่ 05 รอง 06 อาจารย์ให้วิ่ง 0 เม็ดเดียวนะคะ ส่วนเลขติดล่าง 4 ตัวนี้มา 1 ตัวก็จะมี 3 4 5 6 เนาะ เพิ่นเน้นที่ 5 กับ 6 นะคะ มาเบิ่งของอาจารย์เล็กนะคะ ชุดล่างอย่างเดียวเนาะ ให้มา นี่ค่ะ วิ่ง 5 เม็ดเดียวนะคะ ล่างอย่างเดียวเด้อ 5995 เม็ดเดียวค่ะ ถ้าผู้ใดมัก 0 ก็จับใส่ของอาจารย์ตีเนาะ 5005 นี่ค่ะเนาะ ถ้ามักก็ตาม บ่มักก็ผ่านได้ ทุกๆ อย่างเป็นแค่แนวทางนะคะ ล่างอย่างเดียวให้มาเม็ดเดียว 5995 เนาะ โอเคนะคะ ได้ไปแล้วเนาะ ชุดล่างของอาจารย์ตีแปดริ้ว เดี๋ยวแม่เพ็ญจะให้ FC ทั้งช่องมาเบิ่งชุดบนนะคะ ชุดบนเด่นบนของอาจารย์ตี ให้วิ่งเด่นมา 3 กับ 4 แต่ว่าอาจารย์ให้วิ่ง 3 นะคะ เม็ดเดียว ส่วนหลักร้อยจะมี 7 กับ 0 เด่นที่ 7 หลัก 10 จะมี 3 กับ 4 เน้นที่ 3 <coughs> หลักหน่วยมี 1 กับ 4 เน้นที่ 1 เนาะ <coughs> ก็เพิ่นจับคู่ชุด 3 ตัวบนเน้นที่ 731 รอง 034 ชุด 2 ตัวเน้นที่ 31 แล้วก็รองมา 34 32 36 นะคะ อันนี้เป็นชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้วเนาะ ของอาจารย์เล็กสี่คู่สองตัวบนมหัศจรรย์ของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์นะคะ บนอย่างเดียว กลับด้วยนะคะ เพิ่นจับคู่มาให้ 37 38 39 30 นะคะ นี่ของอาจารย์ตีแปดริ้วกับของอาจารย์เล็กก็ตรงกันนะคะ ตรงกันที่ 3 เนาะ 37 ถ้าผู้ใดตัดเลนก็จะมีอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้เป็นชุดบนของอาจารย์ตีแปดริ้ว แล้วก็อาจารย์เล็กพี่ชายอาจารย์ตีแปดริ้วนะคะ วิ่งตัวเดียวบนนะคะ มาเบิ่งวิ่งตัวเดียวบนของอาจารย์เล็กสุขสวัสดิ์ เพิ่นให้น้องงวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาวิ่ง 6 เม็ดเดียวนะคะ เลขออก 696 บนเนาะ ก็เข้าค่ะ ส่วนงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 ให้มาวิ่ง 3 เม็ดเดียวนะคะ FC 3 บนนะคะ มาเอาของพ่อเกรียงค่ะ ชุดบนโค้งสุดท้ายนะคะ วิ่งเด่น 5 รอง 4 นะคะ ข้างบนวิ่งเด่น 5 รอง 4 หลัก 10 บนมี 6 5 4 หลักหน่วยบนมี 8 1 3 4 พ่อจับคู่ชุดเน้น 2 ตัวบนมี 43 กับ 53 ชุดรอง 2 ตัวบนก็จะมี 61 กับ 44 นะคะ ชุด 3 ตัวบนมี 153 253 343 นะคะ อันนี้เป็นชุดบนของพ่อเกรียงนะคะ จับคู่ชุด 2 ตัวเน้นที่ 43 กับ 53 แล้วก็กันที่ 61 กับ 44 นะคะ มาเบิ่งชุดล่างนะคะ ชุดล่างค่ะ ของพ่อเกรียงวิ่งรูดเด่น 2 รอง 0 นะคะ <coughs> ขอโทษหลายๆ เด้อ เด่นที่ 2 รอง 0 เนาะ ชุดล่าง หลัก 10 ล่างมี 5 8 9 หลักหน่วยล่างมี 0 2 3 ชุดเน้น 2 ตัวล่างมี 25 กับ 53 ชุดกันก็จะเป็น 60 เออ บ่แม่น 62 กับ 70 นะคะ FC ทางช่องมาแคปเอาชุดบนชุดล่างของพ่อเกรียงเด้อ คลิปนี้แม่เพนก็จะขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ